ศึก แดร์ คลาสสิเคอร์ ครั้งนี้ ผลจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับ
ก็เป็นเกมในบ้านนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า สาม นัดที่เล่นในบ้านนั้น พวกเขาเกมศูนย์มาตลอดนะ หกศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ ซีรีส์มันก็ต้องยังไงล่ะครับ หก ห้า สี่ สาม ก็ต้อง สามศูนย์ ครับ ในการที่จะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เล่นในบ้าน
ก็แน่นอนครับคิดว่าน่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับที่เกมรุกกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับหกนัดยิงไป ยี่สิบห้า ประตู ขณะที่ดอร์ทมุนด์เองก็คงจะต้องมาซื้อเกมรับแหละนะครับ จริงๆ พวกเขาเสียไปแค่ สี่ ลูกเองนะ อยู่ที่ว่าพวกเขาจะรับมือกับตัวรุกของไบเยิร์นได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะไม่ได้ สุดท้ายบทบทกันไปเรื่อยๆนะครับก็ฟันธงว่าน่าจะเป็นบาเยิร์นแต่จะสกอร์ไม่ได้ถล่มอะไรมากมาย คิดว่าน่าจะประมาณสัก สองศูนย์ นะครับก็ฟันธงครับว่าบาเยิร์นเก็บ สาม แต้มได้ครับ
ขอให้ยิงกันมันๆครับ เพราะว่าเตะห้าทุ่มครึ่งนะครับ เอาเป็นว่าบาเยิร์นสาม ดอร์ทมุนด์สองครับ แฮร์รี่เคนยิงประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบบวกห้าเลยแล้วกันครับ
คือการันตีว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่แล้วครับ เราจะไปคาดหวังว่าดอร์ทมุนด์มาเป็นทีมเยือนแล้วจะมาขอเพื่อหนึ่งแต้มมาดอร์ทมุนด์ไม่เคยทำแบบนั้นนะฮะผมยังมองไปคล้ายๆกับอานิกรนะว่าบาเยิร์นจะชนะ แล้วบาเยิร์นก็จะยิงได้เยอะด้วย แต่ดอร์ทมุนด์ก็จะยิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมองไปที่สกอร์สัก สี่หนึ่ง ประมาณนี้ครับที่ที่จะเกิดขึ้นในแดร์คลาสสิเคอร์ครั้งนี้ครับ